โอ้พี่น้องมืดเร็วมากเลยครับผม งานด่วนครับวันนี้ ทีภาพยนตร์ครับ มากันแบบด่วนๆเลยครับผมติดต่อประมาณบ่ายสองครับผม วันนี้มาห้าคนครับ ลงจอใหญ่ครับผมเบสยี่สิบใบระบบไฟตอนนี้ แต่ตอนนี้แค่สิบแปดนาฬิกานะครับผม หกโมงเย็นเนี่ยพี่น้องมืดแล้วนี่ มืดเร็วมากเลยครับนี่หกโมงครับหน้าหนาวครับผม ช่วง เดือนพฤศจิกาครับผมมางานด่วนคนน้อยด้วยครับวันนี้ แต่ก็ยังเปิดไม่ได้แล้วครับพิธีการ ทีมงานเจ้าภาพดูลมพี่น้อง วันนี้จะขึ้นจอใหญ่ได้ไหมนี่ อ่ะด่วนก็ เอาให้ทันครับยังพอมีเวลาอยู่น่าจะประมาณอีกหนึ่งชั่วโมงน่าจะเรียบร้อยนะครับ ระบบไฟตอนนี้ เร่งติดตั้ง ระบบเสียงเสร็จหมดแล้วนะครับ เหลือแค่จอ นะครับก็จะเหลือไฟกระแทกด้านข้างนะครับ แล้วก็ ไฟกระแทกบนนั่งร้านนะครับ มาห้าคนครับพี่น้องติดต่อช่วง บ่ายสองนะครับกว่าจะรถหน่วยจะมาถึงด้วยนะครับ นี่ครับ พื้นที่บรรยากาศกว้างขวางเลยวันนี้ อ่ะงานด่วนก็ มากันแบบด่วนๆนี่แหละครับผมไม่ว่ากัน เจ้าภาพรอสักครู่นะครับทำพิธีการอยู่ฝั่งนู้น กำลังจะลงเสียงเมื่อกี้ก็ทาง พิธีการนะครับ ทำพิธีฉลองอัฐิอยู่นะครับฝั่งนู้นนะครับผมเก็บอัฐิ โอ้ดูลมพี่น้อง นี่ตีหลังด้วยครับนี่วันนี้ จอใหญ่ไม่ต้องพูดถึงครับ ขึ้นพาโจไม่ไหวแน่นอนนะครับ อ๋อลุยลุยลุย ทันอยู่ทันอยู่นะครับน่าจะประมาณหนึ่งทุ่มน่าจะเสร็จพิธีการ ถ้าทำพิธีสวดช่วงเย็นก็น่าจะพร้อม ทำการแสดงเลยนะครับช่วงเย็น ขอบคุณทีมงานเจ้าภาพด้วยนะครับผม เสียดายนิดหนึ่งครับติดต่อ โจ้นิดหนึ่งครับก็เลยทำให้ติดตั้งอุปกรณ์ช้านิดนึง ไม่เป็นไรครับ ไกลละ นี่เหลือไฟฝั่งนี้อีก สองแถวอีกก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ฝั่งโน้นขึ้นถึงนั่งร้านเรียบร้อย ด้านหลังกำลังเช็คระบบไฟอยู่นะครับ อ๋องานด่วนงานแทนว่ามานะครับจัดให้ได้หมดแหละ นะครับผม แต่ยังไงก็ติดต่อช่วงเช้านิดนึง นะครับ <laughs> มืดๆแบบนี้ยากนิดนึง เพราะว่าถ้าติดต่อช่วงบ่ายนี่มันจะกว่าจะหาคนได้ด้วยนะครับแล้ววันนี้คนมาไม่ครบด้วยนะครับ มาห้าคนนะครับแล้วก็นี่เพิ่งแต่ เลิกงานกันสวัสดีครับ เลิกงานเพิ่งแต่เริ่มมาช่วยกันนะครับนี่ก็เลยเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ไฟนะครับนี่ เสร็จเรียบร้อยในส่วนของไฟกระแทกข้างนะครับ ฝั่งนี้เหลือ อ้าวเร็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 ว มาชมกัน เร่งด่วนเลยครับนี่ มาถึงหน้างานเกือบบ่ายสามครับ เดี๋ยววันนี้ลงจอใหญ่ด้วยนะครับคนน้อย นะครับแต่ก็เนาะ เจ้าภาพ อยากให้มาแล้วก็ต้องมาครับพี่น้อง แต่ก็ขอบคุณทีมงานเจ้าภาพด้วยนะครับที่เข้าใจนะครับเราก็แจ้งแล้วนะครับว่าจะอาจจะล่าช้านิดหนึ่งนะครับ คุณเราน้อยเจ้าภาพผมไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็นพิธีการเก็บอัฐิอยู่นะครับ ทางวัด นี่ครับเสร็จเรียบร้อย ฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับระบบไฟต่างๆบีมติดตั้งเรียบร้อยนะฮะ พี่ทองขึ้นแล้ว มืดเร็วมากเลยครับพี่น้องเวลาที่ผมถ่ายนี่หกโมงประมาณยี่สิบนะครับ มืดตึ๊บแล้วนี่ อันนี้คือกล้องมันสว่างนะครับจริงๆแล้วเนี่ย มืดเลยนะพี่น้องมองไม่เห็นแล้วนะแต่อันนี้คือ กล้องมันปรับโทนให้เฉยๆนะครับ มันก็เลยดูไปเหมือนแบบยังไม่มืดนะครับแต่จริงๆนี่ถ้าว่ากล้องไม่ปรับเลนให้นี่ มองอะไรไม่เห็นเลยนะครับมืดตึ๊บเลยอ่ะ เนี่ยมืดอย่างนี้เลยครับ อ๋อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม งานด่วนงานแทนว่าไป มากันแบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยครับผม ด่วนเก้าเก้าเลยวันนี้ เจ้าภาพ น่าจะ เพิ่งจะตกลงกันหรือเปล่าครับก็เลยเพิ่งจะจ้างมาเนาะ ตู้ลำโพงยี่สิบใบเสร็จเรียบร้อยครับ โครงจอครับ ยี่สิบเมตร อันนี้ไฟสโตบนะครับ ไฟตรงจอนะครับ ออกนะครับ คนมาน้อยครับวันนี้ช้านิดนึง ฝั่งนี้บีมเสร็จเรียบร้อย เสียเขียวมัวแต่ไปขนฟางอยู่เลยช้าเลยเนี่ย บอกให้มาแต่เช้าแล้ว <laughs> เช้ายังไงเจ้าภาพเพิ่งจะติดต่อช่วงบ่ายเอง ถ้าติดต่อตั้งแต่ช่วงเช้านี่สบายแล้วใช่ไหม เครื่องปั่นไฟนะครับ มารวย power สุรินทร์ อันนี้รถหน่วยครับ ใครที่อยากเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายเอ่อตัวแทนสปอนเซอร์ ติดต่อมาได้นะครับ ปีละสามพัน ยินดีต้อนรับ ทุกท่านนะครับ
รับแรกไป
มืดนี่มันยากงี้แหละครับพี่น้องหาของยากครับเนี่ย ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนกันบ้าง
ไม่อยู่ตรงกลางวะ ใช่แม่จ๊ะ
ทีมงานแม่ค้าก็ทยอยมาแล้วนะครับ คอมันก็รอนะฮะ นี่ บรรยากาศวันนี้ดีนิดหนึ่งครับผมสถานที่ ไม่เฉะไม่เละนะครับผมตั้งง่ายนิดนึง แค่บุคลากรมาน้อยแค่นั้นเองครับ ก็เลยทำให้ล่าช้านิดหนึ่งนะครับ พร้อมลั่นพร้อมลั่น อ๋อน่าจะไม่เกินอีกหนึ่งชั่วโมงน่าจะเสร็จ ทันพิธีของทีมงานเจ้าภาพพอดีครับ น่าจะระบบพร้อม แต่ในส่วนจอต้องดูลมก่อนนะ ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ขอบคุณทีมงานเจ้าภาพด้วยละกันครับคลิปนี้ไปก่อนละกัน ฝากผลงานด้วยนะครับทีภาพยนตร์สวัสดีครับ